สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ อันนี้ป้าไทยบ้านใจดีนะคะ พาเจ้ยไปหาหมอนะคะ มอไซค์คู่ใจนะคะ แม่เจ้ยไม่มีรถ ก็เลยไม่สบาย ก็เลยให้ป้าไทยบ้านนะคะ พาไปหาหมอ นะคะเกรงใจนะคะถ้ารถคนอื่นเกรงใจเนาะ ป้าไทยบ้าน ไม่เกรงใจกัน มอไซค์นะคะ พาไปหาที่ไหนไม่รู้เนาะตามไปในบ้านไปแล้วไป ถ้าไปสายกว่านี้มันจะแดดร้อนนะคะก็เลย มาตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ เสียงก็เนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ว่ากินยาแล้วก็ไม่หาย ไปไหนมาไหนได้แล้ว แต่แม่บุญถินนะคะตั้งแต่มา ตั้งแต่อยู่ตัวกลางนะคะไม่ได้ออกไปไหนเลย เดินไปเดินมาบ้านเสียเส้นแล้วก็ร้านแอร์ร้านลูกร้านบ้านใส่แค่นั้นแล้วก็ไปครัวกลาง ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ป้าไทยบ้านจะพาไปหาที่ไหนเนาะนี่ออกมาจากปากซอยแล้ว คงจะตรงไปที่เรือคำนะคะ มันจะมีหมออยู่บ่สั ร้าน ไป นี่นะคะมาถึงแล้ว ขอบคุณนะคะมาแล้วมาถึงแล้ว เดี๋ยวให้ป้าถ่ายบ้านพาไปเนาะ เจออยู่ในระหว่างนะไม่สบายนะคะเป็นหวัดเป็นไอก็ใส่แบบนี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ โอ้ดอกไม้สวยๆนะคะ FC มาถึงแล้วรอให้ป้าท้ายบ้านนะคะพาเข้าไป ขอบคุณนะคะ FC มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาหมอกัน คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะเพราะว่าเรามาถึงแล้ว มาหาหมอไม่ค่อยสบายนะคะเป็นหวัดเป็นไอนะคะ สวยๆงามๆนะคะเดี๋ยวให้รอป้าไทยบ้านก่อนนะคะ FC วันนี้จะพากันไปหาหมอนะคะ มีบัตรประจำตัวมาแค่นี้แหละป้าไทยบ้านบอกเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ FC ขอบคุณนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่นะคะ มีดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ โอ้ มีนกมีอะไรเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ FC ได้ดูกันนะคะ ว่าเรามาถึงแล้วนะคะ โอ้ เป็นสวนสวยๆอยู่เนาะ ขอบคุณ FC นะคะ วันนี้ก็ได้มาหาหมอ ถ้าหมอฉีดยาให้ก็คงจะเนาะ คงจะหายนะคะ เพราะว่ากินน้ำอุ่นทุกวันนะคะ กินน้ำอุ่นแล้วก็กินฟ้าทะลายโจรนะคะ กินฟ้าทะลายโจรแต่ก็ยังไม่หาย เราก็ต้องมาหาหมอให้หมอฉีดยาให้หน่อยเนาะ ถ้าหมอฉีดยาให้เพราะว่ามันปวดแข้งปวดขา มันปวดตามเนื้อตามตัวนะคะเนาะ แล้วก็เป็นหวัดเป็นไอนะคะ เป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ แต่มันไม่ค่อยหายเนาะสักที กินยาก็กินแล้วนะ กินยาก็ทุกวันนะคะ กินน้ำอุ่น กินแต่ผลไม้นะคะ มันไม่ค่อยหิวข้าวเนาะ เพราะว่านะคะ เราเป็นไข้ไม่สบายแล้วมันไม่ค่อยอยากจะกินข้าว ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจอย่าลืมนะคะ สั่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องเจ้ย จำปาดงด้วยนะคะ FC อย่าลืมนะคะ ทักไลน์ @TP Skin Official นะคะ เข้ามาได้นะคะ 0927947526 ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าไปหาหมอแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ